ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ พาลเมอร์พร้อมชิ่งเชลซีอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นยื่นข้อเสนอนะ โดยกันนี้เดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าโคพาลเมอร์ดาวรุ่งเชลซีไม่มีความสุขในการที่จะค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์สักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมก็ตามนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะนี้ และเขาอยากที่จะย้ายกลับไปแมนเชสเตอร์กันอีกครั้ง ถ้าแมนยูทีมขวัญใจของตนเองในวัยเด็กยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีม โดยแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับพาลเมอร์มาโดยตลอดนะ ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการเป็นตัวแทนของบรูโน่ ฟ r นันเดส มิดฟิลด์กัปตันที่อาจจะได้ย้ายออกจากทางทีมในไม่นานในครั้งนี้ โดยบรูโน่ยังคงเหลือสัญญากับแมนยูไปจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็ยังคงมีออปชั่นขยายเพิ่มเติมไปได้อีกหนึ่งปี ส่วนพาลเมอร์นั้นยังคงเหลือสัญญากับเชลซีอีกเจ็ดปีในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้พร้อมเสมอถ้าเธอยื่นมา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไมเคิล คาร์ริคปลุกชีพแมนยูด้วยวิธีการที่เรียกว่าเรียบง่ายนะ เมื่อหลังจากที่ช่วงเวลาที่วุ่นวาย ภายใต้การคุมทีมของบริเวณอาโมริม แมนยูก็กลับมามีเสถียรภาพและก็ความมั่นใจกันอีกครั้ง โดยแนวทางที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงประสิทธิภาพของไมเคิล คาร์ริคโดยที่ไม่ได้ใช้กลอุบายทางแท็กติกที่ซับซ้อน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ปฏิวัติวงการในครั้งนี้ ซึ่งคาร์ริคนั้นเน้นไปที่หลักการพื้นฐานของฟุตบอล ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่พื้นฐาน แต่กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นตัวของแมนยูอย่างยิ่ง โดยกันที่บริเวณอาโมริมผู้ดำรงตำแหน่งกองหน้าก่อนหน้าเขานั้นยึดมั่นในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง อย่างแน่วแน่ และเคยกล่าวไว้ว่าแม้แต่พระสันตะปาปาก็ยังคงไม่สามารถทำให้เขาเปลี่ยนใจได้ แม้ว่าจะทำผลงานได้ค่อนข้างจะดี เมื่อเจอกับคู่ปรับสำคัญอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็อาร์เซนอล ชนะไป สาม เสมอ สาม และก็แพ้ไป สาม แต่ว่าปีศาจแดงเองนั้นกลับพ่ายแพ้ให้กับพนักของทีมที่เล็กกว่าบ่อยครั้ง ชนะไป สาม เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด โดยความไม่สม่ำเสมอนี้ทำให้ทีมไม่สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบ แม้ว่าสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรับและก็การประสานงานที่รวดเร็วจะแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นก็ตามที อามาริมได้ออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบหก หลังจากที่ช่วงเวลา สิบสี่ เดือนที่วุ่นวาย คาริกได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวทันที และเขาก็นำความสดใสครั้งนี้กลับมาสู่ทีม ไม่ใช่ด้วยความซับซ้อนอะไรมากมาย แต่ด้วยสิ่งที่ธรรมดาที่คนทั่วไปก็รู้กัน แมนยูเองกลับมามีความหวังกันอีกครั้ง จากความเรียบง่ายของคาริก ซึ่งคาริกเองก็เน้นในการสร้างความมั่นใจกับผู้เล่นที่ผ่านการควบคุมบอลและก็ การเปลี่ยนจังหวะอย่างรวดเร็วในเกมที่แมนยูเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองต่อศูนย์ พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างชัดเจนด้วยการหลบหลีกและก็กดดันและก็บุกไปข้างหน้าส่วนในเกมกับอาร์เซนอลเองนั้นแม้จะถูกกดดันในช่วง สามสิบ นาทีแรกทีมก็สามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ด้วยการส่งบอลที่เฉียบคมและการเล่นประสานงานที่ดีตัวอย่างทั่วไปของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้แก่การที่แพทริกเดอกูนั้นประสานงานกับพนักของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก่อนที่เฟอร์นันเดสจะยิงไกลและก็ทำประตูได้มากถึง สองต่อหนึ่ง ซึ่งคอบบี้ไมนูนั้นก็ได้ทางด้านควบคุมลูกบอลจากการจ่ายบอลของเฟอร์นันเดสด้วยการสัมผัสเพียงแค่ครั้งเดียวเอาชนะเดแคนไรท์และก็ส่งบอลให้กับมาติอุสกุนญ่ายิงประตูชัยนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ช่วยให้แมนยูนั้นคว้าชัยชนะอย่างดราม่าไป สามต่อสอง เรียกว่าใช้ประโยชน์จากจุดเด่นเฉพาะตัวของคุณในครั้งนี้ให้เต็มที่โดยจุดเด่นที่ดีสุดของแคริกนั้นอยู่ที่ความสามารถในการดึงศักยภาพของกองกลางตัวหลักออกมาให้ได้มากที่สุดแทนที่จะเสียสละเฟอร์นันเดสหรือไม่ก็ไมนูคนใดคนหนึ่งเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับแต่ว่าคาริกนั้นกลับเก็บผู้เล่นทั้งสองทั้งสามคนนี้เอาไว้ได้แก่บรูโน่ไมนูและก็คาเซมิโลโดยคอบบี้ไมนูที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มตกภายใต้การกุมทัพของอัมบริมกลับมาโชว์ความใช้ไหลได้อย่างน่าประทับใจกันอีกครั้งด้วยความสามารถในการควบคุมบอลภายใต้ความกดดันคาซิเมโร่ผู้เล่นคนสำคัญในแดนกลางก็ได้รับการคำชมจากแฟนๆเช่นกันขณะเดียวกันบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงได้รับบทบาทเป็นผู้นำด้านความคิดสร้างสรรค์สร้างผลงานที่โดดเด่นทั้งสองนัดที่ชนะในครั้งนี้นอกจากนี้แล้วทางด้านของทางฝั่งคาริกยังคงปรับตำแหน่งของแพทริกเดอร์กูอย่างกล้าหาญโดยย้ายจากแบ็กซ้ายไปเล่นปีกการตัดสินใจที่กล้าหาญในครั้งนี้ได้ผลตอบแทนทันทีโดยเดอร์กูนั้นทำประตูได้ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมกับทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลซึ่งแคริกเองนั้นไม่เพียงแต่เปลี่ยนกลยุทธ์เท่านั้นแต่ยังคงปลูกฝังจิตวิญญาณของทีมด้วยการแต่งตั้งสตีฟฮอลแลนด์ซึ่งก็เป็นแฟนบอลของแมนยูมานานให้เป็นผู้ช่วยโค้ชช่วยเพิ่มความสามัคคีภายในทีมงานโค้ชโดยตารางการแข่งขันที่น้อยเพียงแค่ สี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้เนื่องจากว่าตกรอบแรกฟุตบอลถ้วยไปแล้วและยังคงทำให้แคริกนั้นมีเวลามากขึ้นในการฝึกซ้อมและก็สร้างระบบการเล่นโดยผู้รักษาประตูอย่างเซนเนอร์บราเมนสรุปได้อย่างมั่นเหมาะเลยนะว่าเขาเองนั้นไม่ได้ทำอะไรที่พิเศษไปมากกว่านี้นักแค่ทำตามหลักพื้นฐานฟุตบอลก็คือเรื่องของพื้นฐานถ้าเราทำพื้นฐานได้ดีคุณภาพของเราเองนั้นก็จะแสดงออกมาในครั้งนี้ได้ดีเหมือนกันนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าทางด้านของฝั่งไมเคิลคาริกนั้นจะปลุกผีไปจนจบฤดูกาลได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่ต้องแปลกใจนะเมื่อโค้ชส่วนตัวลงคลิปเดอกูยิงประตูสุดสวยได้ประจำตอนซ้อมโดยกันนี้ไม่ต้องตกใจและก็แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมดอกูเนี่ยกลายเป็นว่าที่ขยับขึ้นมาเล่นปีกและยิ่งเล่นยิ่งดีซะอย่างนั้นซึ่งสำหรับทางด้านของแพทริกดอกูแนวรุกชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้แววเก่งให้เห็นในยุคของไมเคิลคาริกและถึงแม้ว่าปีนี้ปีศาจแดงอาจจะไม่ได้ถ้วยหรือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยแต่ว่าดอกูนั้นมีลุ้นจะได้รางวัลกับเขาในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนั่นก็คือลูกยิงสุดสวยประจำฤดูกาลสำหรับลูกยิงแบบดีดๆบอลพุ่งเข้าประตูไปแบบสุดสวยเกมที่ชนะอาร์เซนอลไปสามต่อสองสำหรับประตูดังกล่าวนั้นทำเอาแฟนๆของแมนยูรวมไปถึงแฟนบอลทีมอื่นๆก็งงกันตาแตกกันไปตามๆกันนะฮะว่าเขายิงได้ยังไงแต่โค้ชฟุตบอลแบบส่วนตัวหรือว่าเทรนเนอร์ที่โดกูเนี่ยจ้างมา train เพิ่มเติมรู้ดีนะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะหลังเมื่อคืนนี้เขาได้ลงคลิปเดอกูซ้อมจนสกอร์จากนอกกรอบเขตโทษอยู่เป็นประจำแถมเป็นประตูที่สวยหลายลูกด้วยเรียกได้ว่าลูกยิงที่เขาทำได้ในเกมพบกับอาร์เซนอลแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วมาจากอาจังหวะที่เฉพาะตอนนั้นจริงๆแต่ส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาได้ฝึกฝนมาอย่างดีแล้วในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้นะครับผมซุ่มซ้อมอยู่นั่นเองนะฮะไม่ใช่แพทริกเดอกูนะฮะเป็นแพทริกดอกูนั่นเองนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์ยังไงบรินิเกอร์เองนะฮะผมเปิดเผยข้อสงสัยที่มีต่อคาริกแม้ว่าจะนำแมนยูชนะแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลได้ทำได้อย่างไรเมื่องานนี้มีคำถามจากแกรี่ ลินิเกอร์กูรูลูกหนังคนดังออกมาเปิดเผยข้อสงสัยที่ตัวเขาเองที่มีต่อทางด้านของไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวชาวอังกฤษแม้ว่าจะนำปีศาจแดงแมนยูเอาชนะทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้ก็ตามทีเป็นที่เข้าใจนะว่าไมเคิลคาริกกลับมาคุมยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์แบบชั่วคราวสองหนที่สองได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดรวดเหนือสองทีมยักษ์ใหญ่ด้วยกันทั้งการเปิดบ้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์และก็บุกชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยสกอร์สามต่อสองล่าสุดแกรี่ ลินิเกอร์เองนั้นก็ได้ออกมากล่าวบอกว่ามันน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะว่าแมนยูนั้นของไมเคิลคาริกเนี่ยจะรับมือกับทีมที่ถอยหลังไปตั้งรับลึกได้ยังไงเพราะว่าเรื่องแบบนี้เรากันเห็นกันมาตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาว่าวันที่ดีที่สุดของทีมมักจะเป็นนัดที่เจอกับทีมใหญ่ด้วยกันที่เรียกว่าเปิดเกมบุกเข้าใส่พวกเขาดังนั้นบททดสอบต่อไปของไมเคิลคาริกก็คือเขาจะพาทีมเจาะแนวรับลึกเหล่านั้นได้หรือไม่ในขณะเดียวกันก็จะไม่เปิดช่องโหว่ให้โดนสวนกลับได้หรือเปล่าไหมในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าพยายามจะแกะสูตรของคณะของทางฝั่งไมเคิลคาริกนะฮะว่าเขาทำยังไงกันแน่นะซึ่งลินิเกอร์ก็งงเป็นไก่ตาแตกอยู่เหมือนกันไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนแล้วจะสามารถล้มยักษ์สองตัวได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ